ท่าน ผู้ช่วยจ่า ใช่ไหม ท่านปลัดอำเภอ งาน รับผิดชอบงานบริการประชาชน ทุกคนรับผิดชอบอยู่แล้วงานบริการประชาชนนะ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติ คณะทีมงานวิทยากร ทุกท่านครับวันนี้ก็ ท่าน นฤชาโกษาศิวิไลท่านอธิบดีกรมการปกครองคนใหม่วันนี้ท่านก็ได้เดินทางมา เข้าปฏิบัติหน้าที่ ที่ อาคารธนาลงกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาวันนี้ก็มาตั้งแต่ วันที่มีพระบรมโปรดเกล้าแล้วล่ะนะครับสำหรับท่านนิรัตน์ ท่านก็ได้รับพระบรมโปรดเกล้าให้ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่ภูเก็ตก็ผู้บัญชาที่ได้ขับเคลื่อนงานนี้มาตลอด ทั้งตั้งแต่ก่อน แล้วอธิบดีกรมการปกครองทุกคนก็ถือว่า เรื่องงานบริการประชาชนเป็นหัวใจสำคัญเป็นงานหลักของกรมการปกครองนะครับจนมาถึงสมัยท่านนฤชา ท่านก็ได้ให้ความสำคัญนี้เช่นกัน นะครับจริงๆเป็นรุ่นแรกวันแรกเลยที่ท่านมาปฏิบัติราชการท่านก็อยากจะมาพบพวกเรา แต่ช่วงบ่ายนี้มีประชุม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับก็คงจะเสร็จค่ำ เลยได้มอบหมายให้ผมได้มา พบปะพวกเราถือว่ามาพบปะก็แล้วกันนะนะก็ก็รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เจอพี่น้องชาวกรมการปกครองทุกคนที่มาร่วม ในอุดมการณ์เดียวกันในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจมาแล้วก็ถูกผู้บัญชามอบหมายมาแบบไม่ตั้งใจก็มี บางคนก็เตรียมตัวเอาไปทำงานแต่ ถึงอย่างไรก็ดีในการมาครั้งนี้ก็ทุกคนก็เตรียมใจอย่างเต็มที่อยู่แล้วว่าจะต้องมาดำเนินการให้ได้ จากเหตุผลและเหตุต่างๆ ที่ดำเนินการมา ที่มันเลยไปแล้วทำไมถึง ไม่ได้ อันนี้เป็นเหตุผลสำคัญพวกเราทุกคนก็คงจะมี มี ข้อคิด กันแล้ว ที่มันไม่ผ่านงวดที่แล้วมันเป็นเพราะอะไร มันมีจุดบกพร่องตรงไหนผมเชื่อว่าทุกคนมี มีหลักการตามที่ท่านผอวชได้กล่าวไปเมื่อกี้เรื่องทั้งส่วนใหญ่ก็จะ กล่าวอ้างว่าเป็นเรื่อง ไอ้โครงสร้างเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องสถานที่ไม่อำนวยเนื่องจากว่าการออกแบบรูปแบบส่วนราชการของเราไม่เอื้ออำนวยต่อการให้บริการประชาชนอย่างเต็มที่ เป็นแบบเก่า นะครับสถานที่ต่างๆไม่เอื้ออำนวย ก่อนนี้ก็ก็คือคือปัญหาหนึ่ง ปัญหาหนึ่งก็คือ การ ยังเข้าใจไม่ถึงแก่นแท้ในการบริการประชาชน ซึ่งเราทุกคนบอกว่าเราทำดีแล้วทำถูกต้องแล้ว ทำได้เหมาะสมแล้วแต่มันยังมีอาจจะมีจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง นะครับ ก็ก็ก็จะมีไม่กี่ประเด็น เรื่องโครงสร้างเรื่องคำสั่งเรื่องการแต่งตั้งต่างๆทุกคนก็น่าจะมีหมดแล้วเพราะการทำทำผลงานกันทำมากันหลายปีแล้วนะ สำหรับผู้ที่เคยได้รับ ไหน มีอำเภอไหนบ้างที่เคยได้รับผ่านการรับรอง จี ซี มาแล้ว มีไหมที่เคยได้รับมาแล้วแล้วครบกำหนดเกินกำหนด มีอำเภอเดียว สอง นะโอเคไม่เป็นไร นี่ก็ ก็ปีนี้ ก็คงจะไม่มีปัญหาเพราะเคยมีบทเรียนมาแล้วก็สามารถรู้ว่าเหตุผลที่ ที่ทำได้เป็นเพราะอะไรแล้วก็ ก็ต่อไปก็ มาดำเนินการ ทำยังไง จะให้จาก เดิมเราได้อะไรเขาเรียกระดับ มาตรฐาน ใช่ไหม พื้นฐานระดับพื้นฐาน จากพื้นฐาน ทำยังไงจะให้มันเป็นก้าวหน้า ก็ไปดูจากงานเดิมๆที่ทำมาทำไงจะขับเคลื่อนขึ้นมาได้เป็นก้าวหน้าจากพื้นฐานเป็นก้าวหน้า จาก อำเภอที่ไม่เคย ไม่เคยผ่าน ตั้งแต่ การตรวจเอกสารในรอบที่แล้วมีใครผ่านการตรวจเอกสารแล้วแต่ไปตกตอนที่ว่า site visit มีไหม อ่าไปตกรอบ site visit เนื่องจากว่า เรื่องโครงสร้างพื้นฐานเราไม่พร้อมแล้วก็อีกหลายๆประเด็นใช่ไหมที่มาก็พอตรวจงานจริงปุ๊บแล้วก็การนำเสนอ การนำเสนอที่ดีเวลาเขาซักถามต่างๆต้องตอบให้ได้ อันนี้ก็คือนั่นแต่เบื้องต้นผมก็อยากจะเห็น ในจำนวนร้อยวันนี้มาร้อยเท่าไหร่ร้อย ร้อยยี่สิบเอ็ดอำเภอกับสิบห้าจังหวัด นะครับ เบื้องต้น เราต้องผ่านภาคเอกสารก่อน วันนี้มามามาเขาเรียกว่ามาติว มาติว เจาะจุด ผมจะไม่พูดแล้วเรื่องนโยบาย นโยบายทุกคนรู้อยู่แล้วเป็นเป็นเป้าหมายสำคัญวันนี้เรามาติวมาเจาะจุดกันว่าเราจะทำยังไงเบื้องต้นเอกสารเราต้องพร้อมทุกคนเตรียมเครื่องมือมาเครื่องมือในการดำเนินการ มีหมดมีโน้ตบุ๊กมาครบทุกคนใช่ไหม อ่ามีเครื่องมือหรือ iPad ก็ว่าไปแล้วแต่ ก็ก็พร้อมแล้วก็มาดำเนินการกลับไปต้องดำเนินการได้ทุกคน มีหน้าที่ต้องไปถึงกลับไปถึงอำเภอต้องบันทึกนำเสนอท่านนายอำเภอให้ทราบแล้วก็นำ การประชุมการอบรมครั้งนี้ เข้าเป็นวาระสำคัญในการประชุมประจำเดือน นะครับต้องดำเนินการเอาเข้าเป็นวาระสำคัญในการประชุมประจำเดือนว่าเราจะต้องดำเนินการอะไร หนึ่ง สอง สามจะต้องนำเสนอด้วยไม่ใช่ว่า มาอบรมเสร็จแล้วก็รอหนังสือสั่งการค่ะรอหนังสือสั่งการครับไม่เอาก็ต้องไปดำเนินการแล้วเราเราต้อง ทำงานเชิงรุก ฝากฝากตรงนี้ไว้ในการกลับไป ถึงอำเภอทำงาน ก็น่าจะ ผ่านระดับเอกสารหมดทุกคน นะได้เนาะ ยิ้มเฉยๆไม่ได้ต้องได้ด้วย <laughs> ได้สิ ก็ ในนี้ไม่มีนะจังหวัดที่บอกว่ามันมีอยู่กี่จังหวัดนะที่บอกว่าไม่ผ่านสักอำเภอเลยเนี่ย มีห้านะเออนี่แหละห้าจังหวัดต้องจับทีมกัน ทำสบประมาทให้ได้สิให้ทำเหมือนจังหวัดอะไรนะร้อยเอ็ดหรือกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ที่เขาสามารถดำเนินการได้ ได้ทั้งจังหวัด โอ้ถ้าในจังหวัดนั้นมีตกสักอำเภอหนึ่งสงสัยในอำเภออยู่ไม่ได้แน่ <laughs> แล้วก็จะมีผลนะครับมีผลกับการบันทึกเข้าในกพเจ็ดว่าเราได้ทำงานตรงนี้แล้วก็มีผล กับการ ให้ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่ว่าทำงานกันฟรีๆมีขวัญกำลังใจให้ท่านดีกรมการปกครองท่านทุกท่าน ท่านจะให้ขวัญกำลังใจกับพวกเราทั้งเรื่องในการแต่งตั้งเรื่องอะไรต่างๆเรื่องการพิจารณาความดีความชอบ นะ แต่แต่เรื่องการสอบเข้าโรงเรียนในอำเภอนั้นท่านบอกว่าให้อ่านหนังสือเอาเอง <laughs> นะต้องอ่านหนังสือเอา ก็คือก็จะดูแลพวกเราอย่างเต็มที่นะครับปีที่แล้วก็ได้หลายคนแล้วก็ทำหนังสือแจ้งไปทางฝ่ายปกครองจังหวัดผู้ช่วยจ่ามาไหม ผู้ช่วยจ่านะก็ ไปนำเรียนท่านปลัดจังหวัดท่านจ่าด้วยนะครับ ว่าไอ้สำหรับอำเภอที่มีผลในการ พิจารณาเนี่ยที่สามารถผ่าน ผ่านใน ระดับไอ้ ไอ้ขั้นพื้นฐานขั้นพัฒนา นะครับขั้นพื้นฐานหรือขั้นพัฒนาได้เนี่ยก็ก็จะได้บันทึกเป็นกรณีพิเศษถ้าเป็นไปได้ก็จะให้ถึงขั้นระดับก้าวหน้า ซึ่งเราดำเนินการขับเคลื่อนมาหลายปีแล้วก็ปีแรกๆอาจจะ อาจจะค่อยๆคำทางนะครับก็จัด ปีแรกปีแรกเลยเราทำหนังสือแจ้งไปให้แต่ละพื้นที่ดำเนินการ ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ ปีสองมาแล้วก็แจ้งอบรมเป็นภาคภาคอย่างเงี้ย เข้าเป็นภูมิภาคก็ก็ยัง ยังไม่เข้าใจ เท่าไหร่ แต่ก็ขับเคลื่อนขึ้นได้เยอะ ขับเคลื่อนขึ้นได้เยอะ นะครับ พอปีถัดไป เราก็ ทำอีกทำเราก็รู้รู้แล้วเอามาเป็นถอดบทเรียนกันแล้วก็สามารถทราบได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรก็ไปจี้ตรงจุด ก็สามารถขับเคลื่อนได้จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ก็ต้องขอบคุณทางทีมวช นะครับที่ช่วยกันขับเคลื่อนโดยเฉพาะส่วนแผนงาน ที่ดำเนินการขับเคลื่อนแล้วก็ขอบคุณในพื้นที่ทุกคนที่ได้ให้เห็นความสำคัญของศูนย์บริการสะดวกหรือ จี อี ซี ซี ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของสปน.สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยที่เขาดำเนินการขับเคลื่อนตัวนี้นะครับ แล้วผมไปร่วมรับรางวัลเองด้วย นะครับปีนี้ ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จ มี ได้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอด้วยกัน ได้ขั้นพัฒนาหนึ่งร้อยสี่สิบ สามใช่ไหม สี่สิบเอ็ดเออ สี่สิบเอ็ดอำเภอ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกระโดดข้ามกระโดดจากจากห้าสิบอำเภอจากห้าสิบห้าอำเภอขึ้นมาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดก็ต้องขอบคุณ ท่านอธิบดีกรมการปกครองยิ้มชอบใจประทับใจผลงานที่พวกเราได้ทำกันแล้วก็เป็นที่น่าเชิดเชิดหน้าชูตา แล้วยังไม่พอมันเป็นระดับขั้นขั้นก้าวหน้าถึงยี่สิบกว่าอำเภอยี่สิบหกอำเภอ นะครับก็ต้องขอบคุณพวกเราที่สามารถดำเนินการได้ทำอย่างไรถึงจะได้ถึงขั้นก้าวหน้าขั้น พัฒนา ขึ้นมาระดับพื้นฐาน ก็คือดำเนินการตามเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ก็จะมามาเทรนกันวิธีการดำเนินการคำสั่งคุณมีครบไหมพื้นไอโครงสร้างพื้นฐานคุณเป็นอย่างไร ทาง ตอนนี้ไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วมั้ง ไม่มีภาพให้ดูนั้น แบบไอ ทางลาดชันสำหรับผู้พิการ หรือ for all คนทั้งโลกเนี่ย นะครับ ทำอย่างไร ให้สามารถเดินทางขึ้นสะดวก ชันสี่สิบห้าองศาอย่างเงี้ย จะขึ้นมาได้ยังไงรถเข็นไปก็ก็ตกมันเป็นไปได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยทำกันนะ ให้งบประมาณไปก็ทำ มีเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่ามี ถามว่ามีทางลาดไหมมีอะไรก็มีมีหมดแต่ใช้ได้ไหมต้องถึงตอนตอนประโยชน์สุดท้ายว่าใช้ได้หรือไม่นะครับต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนไหมไปดูซิไอ้ทางลาดของคุณเนี่ยอันเดิมเนี่ยมันปรับใหม่แล้วสามารถเดินขึ้นได้ไหมบางคนก็ลาดซะสวยเลยแต่พอถึงตอนสุดท้าย ไม่มีช่องลงตรงถนนอีกลาดไปไหนก็ไม่รู้แต่สามารถทำได้ด้วยสามารถดำเนินการด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ก็ต้องมาปรับเปลี่ยนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่อง พื้นที่ภายในเป็นยังไง เรื่อง ห้องสุขาเป็นห้องรับแขกไหม เวลาใครเดินขึ้นมาบนที่ว่าการอำเภอปุ๊บได้กลิ่นชัดเจนเนี่ยก็โอเค นะนี่ก็ถือว่าเป็นความใส่ใจของ ของของท่านนายอำเภอ ไม่ให้ความสำคัญในเรื่องงานบริการประชาชน ท่านนายอำเภอต้องให้ความสำคัญ นายอำเภอให้ความสำคัญคนเดียวไม่ได้มันต้องทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นปลัดอำเภอทุกคนจะต้อง ร่วมกันแล้วก็เจ้าหน้าที่บนที่ว่าการอำเภอทุกคนก็ต้องช่วยกันเมื่อก่อน งานบริการประชาชนที่เราผ่าน จี อี ซี นี้ ทำแค่สองหน่วยก็คือ สำนักทะเบียน กับ ศูนย์ดำรงธรรมอีกหน่วยหนึ่งก็คือ จังหวัดชายแดน Border Pass แค่นั้นเองแค่สามอัน มันเป็นการล็อกสเปคที่แคบๆจุดแคบๆที่ตรวจกันแต่ตอนนี้ ทางสปน.เองเขามองว่าแค่นั้นมันน้อยไป ไม่ฝีมือในอำเภอแล้วมันต้อง สะดวกทั้งศูนย์ราชการเพราะฉะนั้นเราต้องประสานงานส่วนราชการอื่นๆด้วยว่ามีเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เข้ามาไหมในพื้นที่ อันนี้จะต้องฝากฝากพวกเราไปให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ ช่วยไปนำเสนอท่านในอำเภอด้วย แล้วก็ให้ผ่าน ตรงนี้ให้ได้นะครับก็ ปีนี้ก็ดีใจครับไป ผม โชคดีได้ไปรับ โล่รางวัลร่วมกับหลายๆอำเภอ นะครับที่สำนักนายกเขาจัดขึ้นมานะครับของไอ้ จี ซี นี่ Government Easy Contact Center ที่เขาบอกกันไปกันเต็มไปหมดไปดูส่วนราชการอื่นๆเยอะแยะมากมายเขาทำได้หมดโดยเฉพาะส่วนราชการที่เป็นต้นแบบก็ก็จะมี สำนักงานที่ดิน นะทั้งที่ดินจังหวัดตอนปีนี้ปรากฏว่าที่ดินสาขาได้หมด สำนักงานที่ดินสาขาแล้วก็ ขนส่งจังหวัด หน่วยงานที่บริการประชาชน แล้วก็ อะไรที่เห็นเยอะๆธนาคาร อาคารสงเคราะห์ ซึ่งหลาย หลายหน่วยเนี่ยเขาสามารถตรวจตรวจนับได้ตรวจนับได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ให้ตอบตอบโจทย์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้ว่า เยอะอย่างเดียวต้องมีตัวเลขมีแบบสอบถาม ของประชาชนอะไรต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุด มันมันสู่ยุคดิจิทัลแล้วคุณต้องใช้ระบบดิจิทัลมานำใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำยังไงมันเกิดคุ้มค่าที่สุดใช้ปริมาณคนน้อยที่สุดแล้วเกิดความคุ้มค่าแล้วรวดเร็วถูกต้อง แม่นยำ อันนี้เป็นส่วนสำคัญแล้วก็จะสอบถามเลยว่าในการที่ใช้ เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เนี่ย ใช้อย่างไร หลายคนก็จะตอบที่ตกตกกันก็จะตอบว่ามีค่ะถามว่ามีไม่มีค่ะ ที่อำเภอก็มีไลน์ กลุ่มอำเภอ มี เฟซบุ๊ก กลุ่มอำเภอประชาสัมพันธ์อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นมันมีอยู่แล้วคุณต้องพัฒนาระบบขึ้นมาใหม่ในการทำงาน หลายอำเภอก็ต้องขอบคุณมากเลยมียุคใหม่ๆนี่นายอำเภอเก่งๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ปลัดอำเภอมารุ่นใหม่เนี่ยเก่งๆทั้งนั้นเลยเก่งๆเรื่องดิจิทัล นะครับเก่งๆเรื่องเทคโนโลยีเก่งหลายด้านด้านนะก็ก็ก็ฝากพวกเราครับก็ อันนี้เป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่ง เฉพาะภาคกลางใช่ไหม เฉพาะภาคกลางเดี๋ยวก็จะไปภาคอื่นๆ ตลอดโซนทางไหนภาคกลาง ไม่มีไม่มีตะวันออกนะ ตะวันออกได้หมดแล้วมั้ง อืมอันนี้พัง ส่วนทางนี้โอเคได้ ก็เป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคน ที่ทำงานตรงนี้ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากลับไป จะสามารถดำเนินการขับเคลื่อนได้จากปีนี้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแห่ง ปี ถัดไป น่าจะขึ้นอีกสัก ไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบแห่ง นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากที่เคยมีเป้าหมายอะไรนะบอกปีแรกเคยขออนุญาตท่าน สมัยนั้นท่านแมนรัตน์ขออนุญาตกล่าว เอ่ยชื่อนะครับของงบประมาณท่านไปไปดำเนินการ ก็คุยไว้ แปดเจ็ดแปดอำเภอ น่าจะได้อยู่ประมาณสักสามร้อยครับ โอ้ภาคภูมิใจเสนองบประมาณขออนุมัติปั๊มเลยสามร้อยอำเภอ ประกาศผลมาได้สี่สิบเจ็ดยิ้มเลยผม <laughs> เด้งเลย <laughs> นะ ก็ก็ต้องฝากพวกเรา ก็มันกว่าจะพัฒนาไปสู่ จากเดิมเราเขาเรียกว่าอำเภออะไรนะอำเภอยิ้ม อำเภอยิ้มเดิมเดิมเดิมการขับเคลื่อนมาสู่ จี อี ซี ซี นี่ก็คือ อำเภอยิ้มแล้วมาเป็นศูนย์ราชการสะดวก อำเภอยิ้มหมายความว่าคนมาติดต่อราชการนี่ไม่ไม่บูดไม่เบี้ยว มาแล้วสดชื่นแจ่มใส สบายมีความสุขประทับใจ ในการบริการของประชาชน แค่นั้นก็เพียงพอแล้วจากที่มาปุ๊บร้อนๆ เจอพัดลมเย็นๆแอร์ไม่มีเพราะงบประมาณไม่เพียงพอพัดลมเย็นๆเจอเจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายเป็นมิตรไมตรีกับทุกคนอ่าชาวบ้านก็ประทับใจ นะคุณอะไรนะ คุณป้าก็ไม่ได้คุณลุงก็ไม่ได้ต้องเรียกคุณอะไร ถูกต้องแล้วครับ มารยาทไทยเรียกคุณป้าคุณลุงถูกต้องแล้วครับ <laughs> จะมาเรียกคุณลูกค้าไม่ได้หรอก ยังไงก็เรียกไม่ได้นะครับเรียกคุณพี่ถ้าก็ดูด้วยว่าคุณที่จะเรียกว่าคุณพี่หรือคุณน้องนะครับ หน้าตาเขายังละอ่อนอยู่ไปเรียกเขาคุณป้าเขาก็โกรธเป็นเรื่องธรรมชาติ นะก็ต้องดูด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยต้องกับพี่ต้องเรียกเขาคุณพี่พี่สุดหล่ออะไรก็ว่าไปพวกนี้แต่เป็นธรรมชาติ นะครับไปเรียกคุณลุงแล้วหมดเลย ไม่แล้วเดี๋ยวไปทำที่อื่นดีกว่า <laughs> ก็ ดูด้วยในการ ใช้กิริยามารยาทในการทักทายในการพูดเล่นพูดต่างๆโดยเฉพาะในการพูดเสียงดังโวยวายเสียงที่ไม่ บางทีเราอาจจะบอกว่าเป็น ที่สนิทชิดเชื้อกัน ในการบริการประชาชนปุ๊บเราก็ที่เกิดหนังสือร้องเรียนมาบ่อยๆเพราะ เจ้าหน้าที่ไปพูดจา แบบเป็นกันเองเกินไปลืมไปลืมมองว่าคนอื่นที่เขาฟังอ่ะเขาไม่ได้กันเองกับเราแล้วทั้งที่เราก็ไม่ได้ไปได้กระทบกระทั่งกับเขาแล้วก็ถูกร้องเรียนมาอย่างเช่น พี่มาทำอะไร กาแฟยังไม่ได้กินเลย จะรีบไปไหนอ่า ให้เขาไปซื้อกาแฟมาให้เปล่าก็พูดเล่นกันแต่คนด้านหลังปุ๊บโอ้เรารอมาสองชั่วโมงแล้วยังไม่ทำให้นี่สงสัยไม่มีไอ้นี่นั่นเองก็คิดว่าเราเรียกร้องข้อเท็จจริงไม่ใช่พูดกันเล่นเฉยๆนะครับอย่าอย่าให้มีแบบนี้เด็ดขาดในการพูดแล้วคนอื่นเขาได้ยินโดยเป็นการเข้าใจผิดนะครับก็ฝากพวกเราในการพูดจา นะจากอำเภอยิ้มมาสู่ศูนย์ราชการสะดวกเพราะว่า มานั่งสามชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เสร็จยิ้มอยู่นั่นแหละ <laughs> เขาเลยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแบบที่ว่าไอ้สะดวกนี่ ต้องมาถึงปุ๊บสามารถดำเนินการได้เลย ไม่ต้องมานั่งยิ้มแล้วมาถึงปุ๊บ ติดต่อราชการมีกำหนดระยะเวลาได้พวกเราก็ทำแผนผังไว้ใช่ไหมจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้บอกสิบห้านาทีเสร็จอ่ะ ก็มีผังไว้อยู่สิบห้านาทีก็ยังไม่เสร็จเขาก็นับนับเวลาก็รอ ก็ประมาณนี้ก็จะเร่งรัดพอมา จี ซี นี้ก็เร่งรัดดำเนินการให้เสร็จโดยเร็ว ประมาณนั้นนะครับจนไปสู่ไอ้ไอ้ มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับเนี่ย ก็คือ สู่อำเภอสุขใจเป้าหมายของเราสุดสูงสุดก็คือ DOPA จี ซี Next Level Zero to Hero สองพันยี่สิบหก อันนี้ก็ เดี๋ยว flagship ของท่านท่าน ท่านอธิบดีกรมการปกครองก็จะออกมาเดี๋ยวก็จะแจ้งท่านก็จะมอบแนวทางการปฏิบัติราชการในวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ ในเบื้องต้นทราบว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบนี้ก็จะเชิญ ท่านปลัดจังหวัดมามาด้วยแล้วก็ประชุมวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับเห็นเห็นว่าอย่างนั้นนะถ้าไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนสามรอบแล้ว <laughs> เปลี่ยนประชุมวันที่สิบเก้ามาประชุมวันที่ยี่สิบ จากที่สิบเมื่อกี้เนี่ยโทรศัพท์มาเป็นยี่สิบเอ็ดแล้ว นะครับก็คงคงจะประชุมวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ววันที่ยี่สิบเดี๋ยวอาจจะต้องให้ปลัดจังหวัดมาท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครไปชม โขนสักหน่อยนะครับ มีโขนให้ดู ตอนสัตยาอะไรนะ สัตยาพาลีสนุกแล้วเรามีโอกาสไปดูนะไปดูกันโขน นะครับเป็น นวัตกรรมใหม่ๆของโขนไทยไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับมีใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในการพัฒนาในการแสดงนำครับ ครับก็ เขา ทำไว้เยอะเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกขอพบกันแค่นี้ก็พอแล้วก็ฝากพวกเราก็แล้วกันได้ตั้งใจในการทำงาน นะครับออกไป เตรียมพื้นที่ช่วงนี้ก็จะมีช่วงการ งานหลายๆอย่างเข้ามาไม่ใช่เฉพาะงานบริการอย่างเดียว เข้าสู่ ฤดูกาล เลือกตั้ง แล้ว เราอยู่งานบริการงานทะเบียนส่วนใหญ่งานทะเบียนก็จะต้องดำเนินการตัวนี้นะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมใช่ไหม อบต.ครบแล้วเดี๋ยวก็จะดำเนินการเลือกเลือกตั้ง ทั้งสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็นายก องค์การบริหารส่วนตำบลผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลขึ้น ก็เตรียมความพร้อมด้วยก็จะเกี่ยวข้องกับงานบริการประชาชนเช่นกันงานเลือกตั้งก็จะเข้าสู่มาโหมดการเลือกตั้งแล้วการเมืองใหญ่ก็จะมีการยุบสภาเกิดขึ้นตามที่ประกาศไว้ถ้าถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะ ก็ก็จะประมาณนั้นอันนี้ก็ประกาศไม่ได้ว่าจะเป็นยังไงก็คือตามที่เขาประกาศไว้ประมาณนั้นนะครับ ก็ก็เตรียมตัวทำตัวให้พร้อมทำงานเราก็ดูให้ดีในพื้นที่ของเราช่วงนี้ท่าน ปลัดกระทรวง นะครับท่านก็บอกไม่ให้ข้าราชการเราไปไหนให้อยู่ในพื้นที่ เฝ้าสถานการณ์ ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่เจ็ดจังหวัดชายแดนติดกัมพูชา นะครับก็จะมีปัญหาเยอะแยะมากมายตอนนี้ก็กำลังเกิดขึ้นโดยเฉพาะจังหวัดตราดจันทบุรีสระแก้ว มาสู่บุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล นะในพื้นที่ชายแดนท่านก็ได้ให้ความสำคัญท่านอธิบดีกรมการปกครองคนใหม่ก็ให้ความสำคัญตรงนี้เช่นกันก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยู่ชายแดนนะครับสำหรับคนที่อยู่รอบในก็ก็ทำงานแล้วก็ในพื้นที่ที่มี มีชนกลุ่มน้อยชนพื้นที่สูง นะ ของ กาญจนบุรี ราชบุรีเพชรบุรี อะไรประมาณนี้ที่อยู่ติดตามแนวชายแดน ตากทางเหนือไป ก็ก็ฝาก ดูด้วย ในการ เปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยแปดสิบวันสองร้อยเจ็ดสิบวันให้เหลือห้าวันต้องดำเนินการให้รัดกุมดำเนินการให้เรียบร้อยอย่าไปดึงเรื่องดึงเอกสารไว้ ต้องดำเนินการให้ตามกำหนดแล้วก็เร่งรัดดำเนินการถือว่าตอนนี้ยังขับเคลื่อนได้ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองยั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 งไม่เยอะเท่าไหร่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั้งที่ดูมาเมื่อวานนี้ นะครับก็ก็ยังไม่เต็มที่ก็ฝากเราด้วยดูตรงนี้ด้วย ปลัดทะเบียนปลัดมั่นคงเรื่องสถานะ ก็ดู เกิดการสวมตัวเกิดอะไรเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องรับผิดชอบ เพราะเอกสารยืนยันตัวตนอยู่แล้วแต่ละคนแต่ละคนมา แต่ปรากฏว่าไม่มีไม่ไม่ตรงตามหลักฐานเอกสาร จะมาอ้างว่าห้าวันเป็นการเร่งรัดเกินไปไม่ใช่มีการตรวจสอบอยู่เพราะ เขามาอยู่ในพื้นที่เราเป็นสิบปีแล้ว หลักฐานมันมี ได้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วมันมีอยู่ตรงนั้นสามารถตรวจสอบได้ปรากฏว่าเป็นคนละคนมาอย่างเงี้ยมาเปลี่ยนตัวนี่ก็ต้องรับผิดชอบกันนะครับ อย่าไปอย่าไป ทำเรื่องพวกนี้มันไม่คุ้มค่า กับ อนาคตของชีวิตราชการพวกเรา ก็เคยมีหลายคนเมื่อก่อนนี้ผมนึกว่าจะหมดไปแล้วก็ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจนึกว่าเขาตรวจสอบไม่ได้ปัจจุบันตรวจได้ตลอดครับมันสู่ระบบยุคดิจิทัลแล้ว เอกสารหลักฐานต่างๆบอกว่าไม่มีไม่มีปิดบังทุกอย่างมันก็เปิดเผยได้หมดมันสามารถตรวจสอบได้ นะครับทุกอย่างสามารถ checklist ได้หมด นะครับตอนนี้ก็ทางเจ้าที่เราก็ไปดูอยู่ก็อาจจะมีสองสามวันนี้อาจจะมีข่าว ขึ้นมาในในเคสพวกนี้เราก็ไป ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเป็นการป้องกันกันนะครับก็ฝากพวกเราในเรื่อง ทะเบียนสัญชาติ คนไหนเป็นคนไทย เขาจะต้องเป็นคนไทย นะครับนี่คือหลักการเลยคนไทยต้องเป็นคนไทย ไม่ใช่เขาเป็นคนไทยแล้วยังไม่ให้เขาไม่ให้โอกาสเขา อันนี้ก็ หนักพอสมควร นะครับถ้าถ้าไปดึงเรียกร้องรับสินบนต่างๆมันสำคัญนะครับไอ้บัตรประชาชนใบหนึ่งมันสำคัญมากบางคนก็ถึงขั้นต้องเสียเงินเสียทองเพื่อที่จะได้มา เพื่อ แลกกับสิทธิ ในการเป็นคนศักดิ์ศรีของความเป็นคน อยู่บนผืนแผ่นดินไทย ต้องมาแลกตรงนี้แต่มาแล้วก็มาเป็นเท็จ บางคนก็เอาง่ายๆเขาว่าก็เคยเจอในเคสไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ขั้นตอนการดำเนินการ ไปเปลี่ยนแปลงเอกสารเปลี่ยนชื่อพ่ออีกคนหนึ่งแม่อีกคนหนึ่งไป ผิด ฝาผิดคน ทั้งที่เขาเป็นคนไทยแท้ๆนะครับ หลักการก็ง่ายๆก็คือคนไทยต้องเป็นคนไทย อันนี้ไม่ไม่มีปัญหาแล้วถ้าเกิดไม่ใช่คนไทยแล้วมาเป็นคนไทยนี่ผิดครับ แล้วเขาเป็นคนไทยแล้วกลั่นแกล้งเขาไม่ให้เขาได้สัญชาติไทยนี่ก็ผิดเหมือนกัน นะครับก็ก็ฝากพวกเราเรื่องพวกนี้ ทางท่านผู้บริหารส่วนกลางก็ให้ความสำคัญตรงนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องการบริการประชาชน มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ อันนี้ นโยบาย ของท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์ราชการสะดวก จี ซี ก็การพัฒนารัฐบาลดิจิทัลอันนี้เราก็ทำอยู่รัฐบาลดิจิทัลกรมการปกครองเป็นกรมแรกด้วยมั้งที่นำขับเคลื่อนสู่ระบบดิจิทัลเข้ามาใช้นะครับ ในยกการบริหารภาครัฐให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพ อันนี้ก็อยู่ใน flagship ของท่านอธิบดีนฤชาเช่นกันนะครับโครงการเน้นการบริการทำงานร่วมกับ ระหว่างหน่วยงานของรัฐกับเอกชน ต่อไปเราอยู่ภาคเดียวเราไม่ได้แล้วเราต้องทำงานแบบมีภาคีเครือข่ายในการดำเนินการในการขับเคลื่อนก็ฝากไว้ตรงนี้กันครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันดำเนินการ จัด โครงการในครั้งนี้นะครับขอบคุณท่านท่านผอวช ที่ได้เห็นความสำคัญเป็นนโยบายสำคัญของกรมการปกครองนะครับเป็นอยู่ใน flagship ของเราก็ได้จัดเชิญทางวิทยากรผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่สามารถตอบได้โดยเฉพาะสำนักนายกมาตอบ พวกเราในการขับเคลื่อนในการดำเนินการว่าทำอย่างไรเดินทางเข็มทิศเป็นเข็มทิศในการทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ขอให้การดำเนินการในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างน้อย สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย อำเภอที่จะต้องผ่านระดับ พัฒนา แล้วก็ก้าวหน้าอีกห้าสิบอำเภอ หวังไว้เป็นเช่นนั้น ได้นะท่านผอ ได้นี่ขึ้นรองผู้ว่าเลย ครับ โอเคครับก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ Workshop ยกระดับ การบริการกรมการปกครองให้เหนือระดับสู่มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า DOPA GECC Next Level Zero to Hero สองพันยี่สิบหก รุ่น ที่หนึ่งถือว่าเป็นรุ่นขลังมากนะครับ ครับขอเปิดโครงการณบัดนี้ครับขอบคุณครับ